มาพ้อปลวกไฟจ้ะพี่น้อง7ดอกเนาะจ้ะเก็บมาแล้วดอกหนึ่งมาหัน โอ้ยคือสิขายาวไหมเธอ เกิดในก่อไผ่โอ้ยหากไผ่ไหม
ส่งแต่ยาวอยู่
โอ้ย ส่งสียาวแห้ง โอ้ดินแน่นแน่น ดินแน่นปึ๊กเลย ซอยหากไผ่ก่อน โอ้ยบ่ยาวบ่ยาวปานใด แต่ว่าขึ้นยากน้ำหากไผ่ โอ้ยดอกแข็งปักเลย
กำลังบานเอง
งาม
กำลังตะบาน
บานวังฝนเมื่อคืนนี่นะเนาะ มีอีหยังเนาะ ขาขาด โอ้ย6ดอกงามเลย
ป๊าด
พี่น้องโมบักใหญ่นะ อุ้ยเธอหลายแห้ง
ป๊าด
พี่มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่หมู่หนึ่งบักใหญ่เลย
พี่น้อง
พี่ กำลังโพกะมีจ้านี่ กำลังโพกะมี นี่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยผุนตุ่มผุนใหญ่แห้งงามแห้ง โอ้ยขาวๆโดยสายตานะสิประมาณ30กว่าดอกได้อยู่เนาะจ้ะ
นี่ครับผมได้
มา เก็บกันเลยเนาะ
เก็บเลยครับผม
โอ้
จัดไปครับผม
ยงามแห้ง มาแล้วมาแล้วพี่น้องมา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 เสียงแปดแล้วจ้าตอนนี้มา ดีใจร้ายมาเก็บเลยเนาะจ้ะ เอาดอกหน่อยก่อนบ่
ครับผม
โอ้ย โอ้ยทั้งขุนดอกไงแห้ง เดี๋ยวนับไปน้ำเนาะ โอ้ย
งวดนี้
งวดอุ้ยงวดที่แล้วเขาเก็บเห็ดปวกน่ะออกเลขถูกเด้
เอา
เนาะ
งานงวดนี้เอาไหม
แม่นงวดที่แล้วเห็นบ่เขาบอกพี่น้องว่าหา3 3หาเด้อได้เห็ดปวกอัน35ดอกเนาะจ้ะออก53อีหลีแล้วก็คลิปนั่นแบบปังเนาะ ล้านกว่าวิวแล้วจ้ะตอนนี้ คลิปเก็บเห็ดปวกนั่นเนาะ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่รับชมครับผม
โอ้ยมาลุ้นกันวะ คลิปนี้เฮาสิได้จักดอกเนาะ โอ้ยงวดที่แล้วน้องจ๋าถือเลขน้ำเด้อซื้อเลขน้ำเห็ดปวกนี่ล่ะ โอ้ย คันบ่ถือฝนให้สีงามกว่านี้เนาะจ้ะ กำลังสิออกใหม่ก็มี ป๊าด โอ้ยงามแฮง เสียมก็บ่มี
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่แห้ง
เอาซ้ำเอาได้เนาะจ้ะ โอ้ย
งามอยู่ พี่
โอ้ยเพิ่นย่างซุยไปบางหันเองเนาะ เพิ่นบ่เห็น
เพิ่นก็ได้สิเตรียมตายกัน
เนาะ
เฮ็ดนี่แหละ
เฮามาสวยกว่าเพิ่น
แม่น
อุ้ยคันบ่ถือฝนแฮงคักกว่านี้เด้นี่ โอ้ย งามแฮงจ้ะเอ้านี่อีกอุ้ย
กำลังออก
กำลังแต่สิโผล่เอง
เป็นเสียบๆเลย
โอ้ยหลายอยู่สั่น บ่แม่นโอ้ย บ่แม่นสิ40อยู่บ่ กำลังออกเนาะจ้ะ อึบ
หักไหม
หักไหม โอ้ย สั่น สั่นหลายสั่นหลาย เกือกล่ะ เกือกอีกแล้ว เกือกดินอีกแล้ว บ่มีคลิปใดบ่ม่อมแม่มเลยเอาเธอฉันทำหัวหลุด sorry โอ้ย
คือขาใหญ่จ้ะ
โอ้ยฉันทำหัวหลุดน่ะ อุ้ยขาอุ้ยขายังบ่สุดเลย
ขายาวแฮง
ขายาวแห้ง
งัดครับงัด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 
นี่มันออกอยู่ข้างทางเพิ่นย่างซุยไปนี่เองเนาะมึงหัน
พี่น้องมันฝ่าวเก็บฝ่าวเก็บพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์คลิปที่แล้วว่าฝ่าวเก็บฝ่าวเก็บ
เฮ้ย
ป้านี่ก็จุ่มซี
ปาด
งัดมวนนะพี่น้องมานี่ป้าดโถ มาแล้วครับมา
ว่าสิมาหาเห็ดละโงกเลยเนาะ
ครับผม
ว่าสิไปหมองเก่า
แต่อยู่นี่เห็ด
คือสิย่างบ่ไหว
เห็ดปวกอันนี้ออกตลอดเลยครับพี่น้องได้เก็บตลอดเลย
เนาะเห็ดปวกออกดีดีเนาะ
แม่นครับ
สู้เทื่อนเฮาย่างหนีเห็ดปวกเด้เฮาไปหาเห็ดอื่นน่ะ ปาด โอ้ยคักแล้วเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้องจ๋ากระเบาอยู่น้ำเด้อจ้ะ
ฝากนี่ด้วยครับพี่น้องเด้อฝากติดตาม
โอ้ยหลายแห่งกองบักใหญ่นี่
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ
จักดอกเนาะนี่คือหลายดอกแท้
งัดจนเมื่อยพี่น้อง
หอบแล้วจ้า หอบก็ยอมเนาะนี่เอาดอกนี้ก่อน มาออกอหย่างไก่ทางคักแน่แต่อู้ยดอกไง ปาดขาบักย่าง อุ้ยจุจุจุ ปาดขาบสุด
ยาวแฮง
โอ้ยหมูใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่นะ
เมื่อคืนฝนตกใส่เพิ่นครับเมื่อคืนเพิ่นเลยบ้าน
ตกแห้งเลย โอ้ยนี่ถือหัวรุดไปอันนึง
นี่บ่ แม่นบ่
แม่นติ
แม่น
ว่าสิแนมบ่เห็นอันโตบ่ทันได้โพนติ มีแต่หัวนี่
ครับ
โอ้ยแนมเบิ่งกองบักใหญ่ละพี่น้อง
ครับ ยาวต่อครับยาวต่อ
โอ้ยนี่อีกทางใต้ ขาเบี้ยวตัวนี้ อ๋อดอกนี่ใหญ่แห้ง ตูมคือสิใหญ่แห้งเนาะจากเมื่อวาน
แม่มาที่แรกเห็นดอกหมองต้นไม้ สุดยอดเลย
โอ้ย เว้าบ่ออกเสียงเลยพี่น้องเมื่อยหลาย หัวกุด นี่กระดอกหนึ่งเด้อนี่แต่ว่าหัวเพิ่นหายไปแล้ว ป๊าดดอกนี้ใหญ่แห้ง ป๊าดดอก ป๊าดตุ่มงามแห้ง ป๊าด ขาขาด บ่มีเสียม ว่ามันถอดอันเฮ็ดปวกโค่นหลวงอันเนาะ ป๊าดขายาวแห้ง ป๊าดตัว
ขางามอยู่นะ แบบใหญ่อะ
ขั้นเอาขาได้เบิดนี่งามแห้ง ป๊าดตัว โอ้เดี๋ยวสิสรุปยอดให้ฟังพี่น้องจักดอก ป๊าดขาโอ้โห ป๊าดขายาวแห้ง โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
มาสรุปยอด ป๊าดนี่จ้ะพี่น้อง นี่กองจูนพูนอยู่มานับเนาะ ว่าได้จักดอก
ครับผม
นี่จ้ะพี่น้องผลงานของเขา50กว่าดอกพี่น้อง โอ้ยงามๆเลยจ้า
50กว่าดอกครับพี่น้องอู้หมานหมานหมาน
โอ้ ยหมานเฮียง โอ้ยหมูใหญ่เลยเนาะจ้า
ครับผม
โอ้ยงามๆไปลุ่นไปชมนั่นน้องตาน้องไปลุ่นไปชมนั่นน้องจ๋าต่อเลยจ้า
ไปครับผม
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเต็มตาคักๆ โอ้ยนี่จ้าพี่น้องโอ้ย เต็มตา ว้า50กว่าดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ โอ้ย
ไปต่อครับผมพี่น้องมันมาแล้วไปครับผม
โอ้ยหมาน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  นี่พี่น้องน้องจ้ามาพอเฮ็ดปวกอีแล้วจ้าหมู่หนึ่งบักใหญ่คือกันเนาะแต่บ่ใหญ่ซ้ำหมู่วังหันเนาะ
ครับผม
นี่มาพอเฮ็ดปวกหมู่หนึ่งบักใหญ่เลย น่าสิประมาณ20กว่าดอกได้อยู่จ้าแต่ว่ามีแต่ดอกใหญ่ดอกตูมเนาะจ้าหมู่นี่
ครับ
มาเก็บกันเลยจ้า
เก็บเลยครับผม
นี่จ้า หมู่หนึ่งงามๆเลยจ้า โอ้ยดอกกำลังแต่งามเนาะกำลังงางะกำลังตุ่มๆ โอ้ยคุณนะพี่น้อง กำลังเป็นจีเนาะจ้าหัวแหลมๆกำลังแต่สิขึ้นโอ้ยงามๆเลย พี่ตุ่มๆเนาะ นี่หัวกระสุน พี่ออกมาทางพี่ นี่หัวขาวๆนี่ก็แมนพี่ออกขึ้นไปพี่ไปพี่ไปพี่พี่โอ้มีแต่ดอกงามๆเนาะหมูนี่มา เก็บเก็บจ้ามาเก็บกันเลยเนาะจ้าหมูนี่ โอ้ยหากไหม โอ้ยบ่มีหมองแย่ โอ้ยเด็กขาสันๆหนึ่งค่าหากใหม่ จักหากใหม่จักขี่หินพี่น้อง เด็กขาบ่ยาวเนาะจ้าหมูนี่ ขามันน่าสิออกงอแหละ
ติดขี้หิน
ติดขี้หิน แต่ดอกงามเด้อหมูนี่โอ้ย ค่ะ ค่ะค่ะ โอ้ยบ่ได้ขายาวเลย ขาหักไหม โอ้ยขากุดขาขาดเบิด
แต่ขาใหญ่อยู่เด้
ขาใหญ่ พี่ บ่ได้ขาเลยจ้า กำลังแท่งน้ำไว้ขึ้นเนาะ
งัดมวนเลยวันนี้
มวนสตี้จนลอย พี่ หากเพิ่นออกงอไปจังซั่น มันค่าขี่หิน ค่าขี่หินค่าขี่หิน ดอกเทิงๆเพิ่นจังสีงาม นี่แต่ขา โอ้ยดอกนี้งาม นะคะ โอ้ยนี่เพิ่นมีดอกมีขาอีกตัวนี่ โอ้
งาน แต่ว่ามันน่าจะหลุดอะ
โอ้ย มื้อนี้เอาเห็ดปวกไฟยังเมามันเลยจ้ะพี่น้อง อู้ดอกนี่งามแห้ง แน่มาวังหันอุ้ยเห็นเป็นหัวแหลมๆอยู่ แน่เบิ้ง งามบักคัก
นี่ครับนี่
ค่ะค่ะค่ะ มีหากใหม่หลาย เสางาบงาบผู้ดังปึงแล้วบัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวข้างล่างกัน โอ้ยขาบักใหญ่ มึงขาบักยาวนึงเอาบ่ได้ ป๊าดจากดอกเนี่ยมูนี่ หลายอยู่ได้นอน
หลายอยู่ครับเดี๋ยวนับสรุปผลอีกทีนึง
โอ้ย งามแห้ง โอ้ย โอ้ยหมาน พูนกับตาละตีดีตัวเฮาตามาสองหน่วยเนาะจ้ะ มื้อนี้น้องจ้าบ่ได้ไพ่ตาหน่วยใหญ่แต่เอามาสองหน่วยเอาหน่วยใหญ่มานำอยู่ หัวขาด เบิดไป
นะครับ
โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ป๊า
เอาอีกแล้ว
ด หมูใหญ่อีกแล้วจ้าเดี๋ยวนับก่อนเนาะได้เท่าใด นี่จ้า นับแล้วจ้าพี่น้อง ได้36ดอก หมูนี่โอ้ยยังคักเลย มันๆจ้าไปลุ่นไปชมกันต่อเลยจ้า
ไปครับผม
โอ้หมูที่สองจ้าพี่น้อง โอ้ย เต็มกระตา นี่งามๆเลยจ้า
ไปต่อครับ ยำมืดเลยวะที หมอกนะครับพี่น้อง แนมบ่เห็นเห็ดเลยครับ <laughs> แต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องไปลุยกันต่อเลยครับผม
นี่จ้าพี่น้องมาพอเห็ดปวกขาวหมูหนึ่งจ้า ขาวจั่ว ขาวพ่นเนาะ
ขาใหญ่กัน
งามๆเลยจุปุเลย อันนี้หวานจวยเนาะ
หวานเลยครับนี่
หวานแสบเลยล่ะนี่ ปวกกัดมือ เพิ่นออกน้ำโพ่นปวก โพ่นเลิมๆเนาะ โพ่นบ่สูง
ดินเหนียว
ดินโพ่นน่ะ กำลังแต่โผล่พ้นดิน โอ้ยงามๆเลยโอ้ยยุง ยุงก็หลายขนาดขึ้นมาบักสูงยังมียุงเนาะ พี่ พุ่นอีก กำลังสิโผล่เนาะ
งามๆพี่น้องจุ่มๆ
มื้อนี้มือจกแต่ขี้ดินเลยแหละมื้อนี้ จกแต่เห็ดปวกเนาะ เห็ดละโงกก็พอหลายอยู่แต่ว่าบานเบิดเนาะจ้ะ นี่
10 กว่าดอก
เห็ดละโงกไก่ไหว้แล้วเนาะจ้ะพอดอกบานหลายเนาะ
ครับส่วนมากมัน
ดอกตูมห่างแหละ
เฮ็ดโคนครับหลายมันนี่เฮ็ดปวกเข้านี่แหละครับผมไปครับ
จ้ะพี่น้องมาผ่อหมูหนึ่งอีกแล้วจ้า งามๆเลย นี่กำลังหัวตุ่มๆก็มีบานๆก็มีถือฝนก็มี โอ้ยมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเก็บเลย
เก็บเลยครับผม
เก็บเลย เก็บเลยโอ้ย
มันบ่งามก็งามอยู่เด้นี่ ฝนตกมาใส่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ยอดโอ้ย
ปอด ปอด
งามขนาด
ปอด วันนี้เห็ดปวกไฟมาเนาะจ้ะพี่น้องขั้นมีแห้งหานี่ ออกหลายเนาะปลานี่
แม่นครับผมนี่
เห็ดปวกออกดีดีเว้าซื่อซะ
เอาสิเอาแกงนี่ได้เลยครับนี่
แม่น
ซาสิแกงนี่
แต่เฮาหันหมู่เขาหันบ่ค่อยอันหาเห็ดปวกเนาะเขาขึ้นไปเอาแต่เห็ดละโงก
แม่นครับ
เห็ดกอแดงจังซั่นแหม
นี่ครับงามๆครับพี่น้อง ก็จะมีดอกที่เพิ่นถือฝนแน่ เพิ่นบ้านนะครับ งัดงัดงัดครับผม
ยังเหนียวอยู่คนไหน ขายาวได้นี่
เอาออกแรงหน่อยแม่เอา
โอ้ย
เอ้ย
ลมจะออกก่อนเนี่ย
เบิดแห้งมาพี่น้อง
โอ้ยงัดอย่างเดียวเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปไป
โอ้ย
มาอีกครับผม โอ้แม่น20 ดอกกันมาเนี่ย
หอดอยู่บ่
สูสี เอาว่างกันก็ได้นะ เห็ดปวกเทาทิมก็มีพี่น้องเทาทิมเบิด
อุ้ยเท่าทิมนั่นหลายแห้ง ขั้นบอกว่าเรื่องตัวเท่านี่ หลายเนาะ
แม่นครับผมเสียดาย
ถือฝน
หมู่หนึ่งแบบ
นี่ก็เอาบ่ได้นี่
หลายเลย
งัดจนหนาเขียวหนาแลเบิด ขาบักอ้วนเลย ขาหักที่นี่จังหวะกุด เกอะแกะ <laughs> ขาขาดเบิด นี่ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ดอก
16 ดอก พี่น้องมันมานครับผม
มาพอเห็ดปวกขาหมูนึงจ้าอุ้ยดินลมเว้ยมองนี่งัดง่ายอุ้ยขาบักเง่าดินอ่อนไหม พี่ข้างหลัง เอาดอกนี้ก่อน สองดอกกำลังแต่โผล่ตัวนี้เห็นบ่
มันมือเลยพี่น้องมานี่
ออกทุกปวก เนาะ
แม่น ตะปวกดำมันห่อไปบ่ทันเถา
เท่าทีมเบิด โอ้ขาใหญ่ หมู่หนึ่งเลยเนาะผีข้างพี่อีก
แม่นครับผม
ของเพื่อ เห็นดอกนี้ก่อนที่หนอ
แม่น
แม่โป
แน่มาเห็น
พี่อีก อีกข้างในอีกโอ้ย
แม่นครับ
เอาดอกนี้ก่อน
ขาก็อ้วนแต่
หัวรถออก
ขาอ้วนแห้ง
ค่ะหัวอัน โค่นดอกมันแตกนะหัวมันเลยหลุดออก
แม่นกาเป็นไง
หัวหลุดทุกอันเลย แม่ ดอกมันแตก
เอ้ย เอ้
งัดจนเงาเลยมันนี่
ย
หัวหลุดหมดเลย หัวหลุดทุกอัน นี่ก็หลุด โค่นดอกมันอันนี้ไหม อู้หลายเด้นี่
หมู่หนึ่ง
หมูนี่ ดินลมบัวบัวเลยป๊าด
ยังแต่ยังมีอีก กำลังสิพ่นดิน
เอ้า ป๊าดเต็มกำบักใหญ่ หมูใหญ่อยู่ แต่บ่หังหัวบ่กับดอกบ่สามัคคีกันจักอัน เหลือเท่าใดเหลือ3 4พุ่นละวะนี่ เห็นดอกหน่อยกันหนึ่ง เก็บกลีบดอกก่อนพี่ ห้อยหัวหลุดตินี่ หัวไปหัวดอกไปดอก
แต่ขาใหญ่แห้งพี่น้อง ขา ได้ปะ หัก
ขนาดน้อยๆยังหัก ป๊าด
ครับโอ้หมู่หนึ่ง20 ดอกได้เนาะ
โอ้ย3ผุนละ
โอ้ ครับงามๆพี่น้อง
นี่หมานสุดๆแม่นเห็ดปวกจ้ะพี่น้องออกทุกชนิดเลยจ้ะเห็ดปวกแดงเนาะจ้ะเห็ดปวกขาวจ้าเห็ดปวกตาบเนาะจ้ะ บ่ได้เห็ดปวกเดียวคือเห็ดปวกดำใหญ่จ้ะ เอาบ่ได้เท่าทิมเบิดเนาะจ้ะ จ้าตอนนี้น้องจ้าก็ออกมารถแล้วจ้า นี่เห็ดที่เฮาได้เฮามานมื้อนี้จ้า มานสุดๆไปเลย เห็ดปวกจ้าตาหนึ่งเลยเนาะจ้ะ นี่
งามครับผม
เห็ดปวกอย่างเดียวจากกระตาหนึ่ง งามๆเลยจ้ะพี่น้องเห็ดปวกไฟเห็ดปวกขาวเนาะจ้ะกำลังงามงามเลยพี่น้อง อุ้ยหมานคักได้กระตาหนึ่งแล้วเนาะจ้ะมักบ่จ้าแบบนี้พี่น้องอยากเก็บน้ำน้องจ้าบ่แบบนี้ ขั้นมากกะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องจ้าในเด้อจ้า ฝากคอมเมนต์ให้แน่เด้อจ้าพี่น้องมักหรือบ่มักจังใดเนาะจ้าอยากเก็บเห็นหยังก็คอมเมนต์กันมาเด้อ
ฝากนี่ด้วยครับพี่น้องเด้
จ้า
อ
สำหรับมื้อนี้น้องจ้าขอตัวลาก่อนเนาะจ้า
ครับ
เมื่อยแห้งและแอแลว่าสิสวยเต็มกระตาบ่สู่
เปิดแห้ง
<laughs> ตาใหญ่แห้ง บ่ไหวบ่เต็มจักเทื่อ
ครับ
ปะ ขอตัวลากลับบ้านเนาะจ้าพี่น้อง
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ